สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Update ครับสำหรับวันนี้จะอยู่กันที่เหรียญคริปโตนะครับกับรายการ Update Cryptocurrency นะครับ บี ที ซี บี ยู เอส ดี นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือตัวเหรียญหลักนะครับหรือว่าเหรียญใหญ่ๆเนี่ยคือทิศทางนะครับเป็นของการ sideway down นะครับซึ่ง คือมันเป็น sideway down มาประมาณสักสองหรือสามอาทิตย์แล้วนะครับคือถ้าหากว่าใครมีการติดตามวิดีโอของผมมาโดยตลอดเนี่ยก็จะพบว่าตัว บี ที ซี ของเราเนี่ยครับ คือเรียกได้ว่ามัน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 ไม่ไปไหนเลยนะครับ มันแกว่งอยู่ตามกรอบนะครับที่ผมเคยให้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะครับ ก็คือเส้นสีดำนะครับจะเป็นเส้นนะครับที่แบ่งค่ากลางนะครับ ว่าถ้า sideway เหนือเส้นดำนะครับ จะเป็น sideway up นะครับ และถ้าหากว่าล่างเส้นดำลงมาตรงนี้ครับ จะเป็น sideway down แล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ เส้นดำนะครับจะมีทั้งหมดอยู่สามเส้น ซึ่งเป็น แนวรับนะครับ หลักนะครับแล้วก็เป็นแนวต้านหลักนะครับ คือตอนนี้แนวรับหลักๆนะครับ จะเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ย มีโอกาสที่จะไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ และมีโอกาสสูงมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรียกได้ว่า เอ่อ บิตคอยน์นะครับ มองก้มนะ มองก้มมองลงเพียงอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้มีทิศทางที่จะมีการ rebound สวยๆเลยด้วยซ้ำนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับสำหรับแนวรับหลัก ถัดไปเลยนะครับ ซึ่งมีโอกาสเกิดได้สูงมากๆนะครับสำหรับแนวรับนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเหรียญหลักนะครับ เหรียญเหรียญย่อย เหรียญเล็กนะครับ เหรียญมีมนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ sideway ลงดิ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันด้วยนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับ อาจจะอัปเดตเป็นเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวสรุปใหม่อีกครั้งนึงนะครับ แนวรับต้นนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แนวรับหลักเนี่ยดิ่งลงไป หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ แต่ถ้า sideway up ขึ้นมานะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เหรียญนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับ สองแนวตรงนี้นะครับ จะเป็นแนวต้านสั้นๆไปก่อนนะครับ ถ้าทะลุขึ้นมานะครับ ภาวนานะครับ ให้เหนือ สองหมื่น เหรียญเนี่ย มันจะดีมาก นะครับ ภาวนา สองหมื่น เหนือ สองหมื่น เหรียญขึ้นไปนะครับ จะดีมากเลย ก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าตัว บิตคอยน์ดีไอตัวเหรียญอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรองนะฮะ Ethereum เนี้ยมันก็จะดีขึ้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Bitcoin อาจจะมีเป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ